วิมลค่ะ กรรมการฝ่ายประชาสัมพันธ์สมาคมผู้ปกครองผู้พิการทางสติปัญญาแห่งประเทศไทยค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะคุณแม่อุ้มนะคะ สวัสดีค่ะ ท่านที่สองค่ะ ขอเรียนเชิญคุณสุชาติโอวาทวรรณสกุลนะคะ นายกสมาคมผู้ปกครองผู้พิการทางสติปัญญาแห่งประเทศไทยค่ะ สวัสดีค่ะคุณสุชาติค่ะ และท่านที่3นะคะ ขอเรียนเชิญคุณโสภาสุจริตกุลกรรมการสมาคมผู้ปกครองผู้พิการทางสติปัญญาแห่งประเทศไทยค่ะ สวัสดีค่ะพี่โสภาเชิญค่ะอนุญาตนั่งกันเลยนะคะค่ะ เด็กๆมาให้กำลังใจคุณพ่อคุณแม่เลยลูกเนี่ยคุณพ่อคุณแม่กำลังจะพูดบนเวทีแล้วนะคะค่ะดิฉันเชื่อว่าต้องบอกว่าหลายๆคนนะที่ มีลูกแล้วก็ ไม่อยากให้ลูกเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ได้ให้ลูกออกสังคมนะคะเหมือนกับว่ามีความรู้สึกต่างๆนานาที่จะเกิดขึ้นในใจตั้งแต่ทราบว่าลูกนั้นอาจจะไม่ปกตินักในแง่ของการเกิดกำเนิดหรือเกิดมา ต้องถามทั้ง3ท่านเนี่ยนะคุณพ่อคุณแม่ก่อนเลยนะคะว่าอย่างแม่อุ้มเนี่ยนะคะเล่าให้ฟังนิดนึงได้ไหมคะว่าน้อง
ช่อแก้ว
แอมนะคะ
ช่อแก้วช่อแก้วค่ะ
ช่อแก้วน้องช่อแก้วนะคะ ตอนนั้นเนี่ยคุณแม่บอกว่ามีลูกคนเดียวด้วย
ค่ะ ใช่
พอทราบว่าเกิดมาแล้วน้องมีอาการแบบนี้เนี่ยคุณแม่ดูแลยังไงคะ
ก็ตอนแรกที่เกิดมานี่คือออกมาก็รู้ว่าเป็นดาวน์ซินโดรมว่าอยู่ในท้องนี่คือปกติ
ปกติทุกอย่างเลยนะคุณแม่ค่ะ
ค่ะคุณแม่เจาะเลือดดูความเสี่ยงไม่มีความเสี่ยงในการเป็นดาวน์ซินโดรมเลย
ค่ะ ค่ะค่ะ
ก็จะรู้วันที่น้องคลอดออกมาคุณหมอเด็กบอกคุณพ่อว่าน้องมีภาวะที่จะเป็นดาวน์ซินโดรมขอเจาะเลือดน้องดูก่อนใช้เวลา1
อืม อืม
เดือนตอนนั้น
ค่ะ
ก็ระหว่างเดือนหนึ่งเราก็ตั้งรับแล้ว
ค่ะ
ค่ะคือทางด้านกายภาพด้านนอกร่างกายน้องเนี่ยเห็นชัดเลยว่าน่าจะใช่
อืม
เพราะตัวอ่อนลิ้นออกเนื้อตัวอ่อนหมดเลยปวกเปียกเงี้ยค่ะเพราะว่าดาวน์ซินโดรมเนี่ยจะกล้ามเนื้ออ่อนแรง
อืมค่ะ ค่ะค่ะ
ค่ะก็ตั้งรับเลยก็ search เลยว่าเราจะต้องไปหาคุณหมอที่ไหนตอนนั้นคือ
ค่ะ
ทำใจแล้วก็ตั้งรับเต็มที่แล้วไงเขาก็เป็นลูกเราเราก็ต้องดูแลเขาเต็มที่อะค่ะ
เต็มที่เลย ใช่ นี่คุณแม่คนเดียวเลยใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่
โอ้โหเก่งมากเลยเป็นคุณแม่ที่เข้มแข็งมากๆเลย
ค่ะ คุณพ่ออยู่นี่ <laughs>
คุณพ่อนั่งอยู่นี้ค่ะ
ค่ะ
ทางด้านคุณสุชาติล่ะคะค่ะคุณสุชาติเป็นคุณพ่อของน้
น้องนาย
องนายใช่น้องนายนะคะนี่เก่งมายากลคุณน้องชายแก้วนี่เล่นขิมเก่งมากๆเมื่อกี้เราได้ชมการแสดงไปแล้วเดี๋ยวมีต่อแข่งต่อด้วยนะคะคุณสุชาติเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะน้องนายเป็นไงบ้างคะ
ครับ ก็ช่วงแรกผมคิดว่าทุกท่านที่มีลูกนะครับก็คงแบบไปบนบานศาลกล่าวเนาะให้ครบ32 3อะไรเงี้ยนะครับปรากฏว่าออกมาแล้วมันไม่เป็นอย่างที่หวังเนี่ยนะครับมันก็ย่อมผิดหวังธรรมดานะครับแต่ตอนนี้ผมคิดว่าท่าทีของเราที่มีต่อลูกเนี่ยสำคัญที่สุดนะครับว่าเราจะมองมุมมองลูกยังไงโดยเฉพาะข้อแรกคือเราต้องหาความรู้ก่อนนะครับอย่างแม่อุ้มเนี่ยก็รีบไปหาความรู้ผมเนี่ยก็รีบไปหาความรู้เลยซึ่งสมัยก่อนเนี่ย
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในการที่เราจะ search ทางอินเทอร์เน็ตก็ยังไม่มีนะครับ
ค่ะใช่
เราก็ต้องไปถามคุณหมอที่เชี่ยวชาญนะครับถามคุณพ่อคุณแม่ที่เคยผ่านประสบการณ์มาแล้ว
ค่ะ
นะครับนั่นเนี่ยทำให้เรามีกำลังใจแล้วก็เรามีพลังว่าอ๋อถ้าอย่างนั้นมันก็ไม่ยากนะครับในการที่เราจะต่อสู้นะครับในการที่จะพัฒนาเขาขึ้นมาให้ได้นะครับจากวันนั้นจนถึงวันนี้เนี่ยเราคิดว่า
อืม ค่ะ
พวกเราเนี่ยได้ต่อสู้กันอย่างเต็มที่นะครับ
เต็มที่แล้วค่ะค่ะพี่โสภาคะค่ะ
ของแม่เนี่ยค่ะ30 กว่าปีที่แล้วเป็นเรื่องยากมาก
ค่ะ
ที่ในกลุ่มอาการดาวน์ซินโดรมนะคะ แม่มีเพื่อน เป็น แพทย์นะคะบอกว่า
ค่ะคุณหมอค่ะ
ลูกมีโอกาสเสี่ยง
อืม
ที่ หัวใจรั่ว
อืม
ตาเป็นต้อ เสือได้มาหมดนะคะทั้งสองอย่างค่ะครบค่ะแล้วก็ไม่เป็นอย่างเดียวนะคะก็คือไทรอยด์
อืม มี ครบ อาการครบค่ะ อ๋อค่ะ
ค่ะ แม่ก็ไปหาผู้เชี่ยวชาญนะคะ ออกจากโรงพยาบาลมาเสร็จแม่ก็มุ่งไปราชานุกูลเลยนะแม่ขอเอ่ยชื่อโรงพยาบาลนะคะเพราะว่า
ค่ะ
เสืออยู่ในตู้อบ20 วันแม่ก็มุ่งไปราชานุกูลออกจาก
อืม
โรงพยาบาลไปราชานุกูล ก็นะคะได้คำแนะนำจาก แพทย์เฉพาะทางของเขาอะค่ะที่ว่าจะให้ทำอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ลูกเราอะเกิดมาทุกอย่างอ่อนหมด
อืม
ต้องคอยฝึกพัฒนาการคุณหมอก็ให้ ทฤษฎีมาเนาะ
ค่ะ
เราก็ หมอให้เรา ไปปฏิบัติที่บ้านหมอสอนก่อน
ค่ะ
เราก็หมอนัดก็ต้องไปค่ะ
อืม
ในช่วงแรกๆนะคะช่วงลูกเล็กๆอะค่ะค่ะ
อืมก็คือดูแลให้แพทย์ดูแลใกล้ชิดด้วยคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องดูแลใกล้ชิดด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะคือความพยายามของคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเรียกว่าประสบความสำเร็จนะถ้ามาถึงวันนี้น้องน้องโตแล้วมีคุณภาพได้ขนาดนี้เนี่ยแล้วต้องถามว่าทั้งสามท่านมาเจอกันยังไงถึงได้กลับกลายมาเป็นทางสมาคมผู้ปกครองผู้พิการทางสติปัญญาแห่งประเทศไทยมาเจอกันได้ยังไงคะ
ค่ะเริ่มจากอุ้มคือช่อแก้วก็มีกิจกรรมต่างๆเรื่องด้านขิมนะคะไปสร้างแรงบันดาลใจตามที่ต่างๆก็เจอคุณสุชาติค่ะ
ค่ะ อ๋อ
แล้วก็ตอนแรกก็คือคุณแม่เนี่ยเลี้ยงลูกอย่างเดียวเลยคือไม่ได้สนใจที่ว่าจะไปทำอะไรที่ไหนสังคมอะไรยังไงคือเรามุ่งมั่นกับปั้นลูกเราดูแลแต่ลูกเรา
อ่า ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ตอนหลังเนี่ยก็มาเจอคุณสุชาติที่เป็นนายกสมาคมอยู่ตอนนั้น2 ปีที่แล้ว3 ปีอะค่ะ
ค่ะ
ก็รู้สึกว่าติดตามแก
อืม
แบบให้ความรู้แกเหมือนกับพาเด็กๆเนี่ยดาวน์ซินโดรมเนี่ยให้ไปสร้างแรงบันดาลใจแล้วก็หากิจกรรมต่างๆให้ลูกเราเนี่ย
อืม ค่ะ
ออกสู่สังคมได้ก็เลยมาช่วยงานคุณสุชาติใช่ใช่ก็คือเป็นจิตอาสาช่วยงานเป็นกรรมการของสมาคมอยู่ตอนนี้ก็พาน้องๆเนี่ยไปสร้างแรงบันดาลใจตามที่ต่างๆก็สนุกดีมากคุณสุชาติแกแบบเหมือนแกหาสิ่งต่างๆเยอะมากให้ลูกๆอะค่ะแกไม่หยุดนิ่งเราก็แบบศรัทธาในตัวแกใช่
ค่ะ ช่วยงานของสมาคมด้วยค่ะ ค่ะ ค่ะ อันนี้เห็นได้ชัดเลยคุณสุชาติแบบ active มากๆเลยนะคะค่ะ
ค่ะ ก็เลยมาเจอกันก็เลยแบบได้ไปไหนมาไหนด้วยกันในกิจกรรมของลูกๆอะค่ะค่ะ
ค่ะค่ะแล้วพี่โสภาล่ะคะ
ของแม่นี่นานมาก นายกไปจีบมาค่ะ งานแรกเมื่อปี558ไปรับงานอาเซียนของนายกค่ะ
58 อ๋อค่ะ
ก็ เด็กๆเรายังไม่พร้อมนะคะแม่ก็ต้องไปหาเด็กที่มหาลัยที่น้องเรียนอยู่
ค่ะ
มาแสดงงานอาเซียนนะคะ
ค่ะค่ะ
ค่ะแล้วก็นอกจากนั้นหลังจากนั้นอีก 2-3 ปีมั้งคะถึงจะเข้ามาเป็นกรรมการเป็นจิตอาสาเพราะว่า ก็ ศรัทธาในการทำงานของนายกอะค่ะ ก็ตามมา
อืม
ค่ะอยู่หลายปีเหมือนกันนายกบอกให้เข้ามาก็ไม่อยากเข้า
ค่ะ <laughs> จนมาแล้วตอนนี้มาแล้วแน่นอนแล้ว
ก็เต็มตัวค่ะ
ค่ะ ค่ะเราได้ทำงานกับสมาคมตอนนี้กิจกรรมของสมาคมมีอะไรบ้างคะคุณสุชาติ
ตอนนี้ก็เรียกว่าเราทำหลากหลายนะครับโดยเฉพาะที่สำคัญที่สุดก็คือเราได้คุณพ่อคุณแม่นะครับที่ปั้นลูกเก่งๆนะครับแล้วเราก็พยายามที่แบบอยากจะเจรไนเพชรเหล่านี้ให้มันเกิดจ้าแล้วก็สำคัญที่สุดคือเด็กรุ่นหลังที่คลอดมาเนี่ยทุกวันนี้นะครับดาวน์ซินโดรมเนี่ย
ค่ะ
ปีหนึ่งประมาณ800
ปีหนึ่ง800คนเลยเหรอคะ
ใช่ครับ 800คนที่เพิ่มขึ้นเนี่ยนะครับ
โอ้ค่ะ
ซึ่งพอเพิ่มขึ้นเหล่านี้เนี่ยเขาก็ต้องการแรงบันดาลใจที่ดีๆนะครับเพราะฉะนั้น
ใช่ค่ะเพราะคุณพ่อแม่หลายท่านจะบอกไปไม่ถูกเลยว่าต้องดูแลลูกยังไงเลี้ยงดูลูกยังไง
ใช่ และที่สำคัญที่สุดที่ผมเจอมากที่สุดก็คือไปเจอ single mom นะครับคือเกิดเขา
อืม คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวด้วย
ใช่ภาวะในครอบครัวนะครับบางทีในครอบครัวก็โทษกันไปโทษกันมา
โอ้ย เออ
กลับกลายก็เลยทิ้งเลยเลิกกันเลยอย่างเงี้ยใช่
เลิกกันเลย ทิ้งกันเลยผู้ชายทิ้งเฉยเลยคุณพ่อเออเนาะ
ใช่ครับ ครับใช่
เนี่ยมีอย่างนี้ด้วยเออ
เราก็เลยคิดว่าเราน่าจะหา บุคคลที่เป็นครอบครัวตัวอย่าง
ค่ะ
มาเป็นแรงบันดาลใจซึ่งตัวอย่างที่ดีที่สุดในการเรียนรู้ก็คือได้เห็นของจริง
ค่ะ
ครับเมื่อเห็นน้องเสือได้เต้นน้องเสือจบปริญญาตรีครับน้องเห็นเป่าน้องแฮมมี่เป่าแซกได้นะครับน้องเจ้าแก้วตีขิมได้อย่างเงี้ยหรืออย่างน้องลูกจิ๋วอย่างน้องไมมี่เนี่ยก็เริ่มที่จะเก่งขึ้นอะไรต่างอย่างเงี้ยครับ
อ่า อ่า ค่ะค่ะ
เราก็คิดว่าทางสมาคมเราเนี่ยก็ควรที่จะมีกิจกรรมต่างๆเหล่านี้ส่งเสริมแล้วก็ส่งเสริมไปถึงทั่วประเทศเลยครับ
ส่งเสริม อืม ค่ะค่ะ
เราก็จะมีกิจกรรมอย่างนี้ครับ
ถ้าอย่างวันเนี้ยมาเล่นเนี่ยก็ไม่ได้มาโชว์เฉยๆเนาะคือ
ใช่ครับ
เราคือเรื่องของการสร้างแรงบันดาลใจที่เชื่อว่ายังมีพ่อแม่อีกหลายคนในสังคมอะที่ไม่กล้าเปิดเผยลูกที่เป็นดาวน์ซินโดรมหรือว่าเลี้ยงลูกแบบอยู่ที่บ้านไม่ให้ลูกออกสังคมจริงๆมันเป็นการเลี้ยงที่ผิดใช่ไหมคะคุณพ่อคุณแม่จริงๆต้องให้ลูกเนี่ยได้พบกับผู้คนได้ทำกิจกรรมเพราะอะไรคะตรงนี้มันจะเป็นแรงบันดาลใจยังไง
ครับ ครับ ใช่ครับ
ก็เหมือนกับว่าเราเห็นสิ่งที่เป็นรูปธรรมได้เรา
ค่ะ
พ่อแม่ทุกคนเห็นเนี่ยก็เหมือนกับเอ๊ะทำไมดาวน์ซินโดรมไม่ใช่แบบว่าอย่างที่เคยเห็นสมัยก่อนเนี่ยสมัยนี้ดาวน์ซินโดรมเก่งทุกคน
ค่ะ เก่งมาก
และรุ่นหลังๆยิ่งเก่งยิ่งน้องเล็กๆจิ๋วๆนี่คือพ่อแม่เริ่มฝึกตั้งแต่เล็กคือเห็นแรงบันดาลใจจากพวกพี่ๆอย่างเงี้ยค่ะก็เริ่มฝึกคือก็จะไม่เก็บลูกที่บ้านละค่ะก็จะออกมาพากันไปนู่นไปนี่ไปอย่างกิจกรรมที่สมาคมก็เยอะเราก็ชักชวนต่างๆนะคะทั้งต่างจังหวัดแล้วก็ในกรุงเทพเนี่ยมาร่วมกิจกรรมให้เห็นพวกพี่ๆด้วย
อ่า ค่ะ อืม อืม อืม
ก็ทุกคนก็เลยมีแรงบันดาลใจแล้วก็ไม่เก็บลูกไว้ตอนนี้กันก็ออกมากันใหญ่เลยอะค่ะเพราะว่า
ค่ะ
สมาคมมีกิจกรรมเยอะจริงๆเกือบทุกวันทุกอาทิตย์ <laughs> คือนายกก็แบบ
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็นอกจากกิจกรรมแล้วก็คือจะมีเปิดกล่องนะเราเรียกว่ามีเปิดหมวกรับบริจาคซึ่งเงินตรงนี้เอาไปทำอะไรบ้างคะ
ครับ
ค่ะเงินส่วนนี้ที่น้องๆได้มาเนี่ยเราก็จะแบ่งส่วนหนึ่งสำหรับผู้ป่วยติดเตียงที่เป็นดาวน์ซินโดรมที่สมาคมดูแลอยู่ทั่วประเทศทั้งหมด
อ๋อ อ๋อค่ะคือไม่ใช่เด็กก็เป็นผู้ป่วยทั่วไปก็มีใช่ไหมคะค่ะ
เราเน้นเฉพาะดาวน์ซินโดรมเพราะว่าเรามีผู้ป่วยติดเตียงบนเขาบนป่าเยอะมากซึ่ง
เน้นเฉพาะ ดาวน์ซินโดรมที่เป็นหมายถึงว่าที่เป็นเด็ก อ๋อค่ะ
รอบที่แล้วเราทำคอนเสิร์ตเราก็นำเงินจำนวนประมาณ 500,000 กว่าบาทเราทำทั้งร้านคุณป้อมออโตบาร์ทั้งร้านคุณจุ๋มนรีกระจ่างงานวิ่งงานดาวน์ซินโดรมโลกปีก่อนนู้นนะคะ
ค่ะ เออ ค่ะค่ะ
เราก็ได้เงินมาประมาณเกือบ 600,000
โอ้เยอะ
เรากระจายทั่วประเทศเลย
ค่ะค่ะ
ชมรมละไม่เกิน 5,000 บาทคือเราให้ทุกคนจริงๆที่ป่วยแล้วประธานชมรมเนี่ยจะไปสืบจะไปดูว่าขึ้นรถไปขึ้นป่าขึ้นดอยเนี่ยไปดูว่า
ค่ะ ยังไงบ้างอืม
มีเด็กดาวน์ซินโดรมซึ่งติดเตียงจริงๆแล้วเขาก็ถ่ายรูปกลับมาให้เราเราก็แบบจัดการทุกสิ่งทุกอย่างให้ทางน้องๆเขาค่ะ
อืม นี่คือเรามีเครือข่ายทุกจังหวัดอยู่ตอนนี้ใช่ไหมคะ
มีทุกจังหวัดเลยครับ
ที่จะช่วยดูแลมาเป็นเหมือนกับเป็นกรรมการสมาคมเป็นสมาชิกสมาคมค่ะ
ครับ ใช่ ใช่ครับฮะ
ซึ่งก็นะทุกอย่างทำนี่ก็ไม่ได้ทำเพื่อเราเพื่อตัวเองเราทำเพื่อสังคมด้วยเพื่อทุกคนที่เจอภาวะปัญหาเหมือนเรานะคะต้องถามคุณพ่อคุณแม่นิดนึงว่าถามพี่โสภากว่าจะฝึกน้องๆมาได้ถึงแบบเนี้ยอ่ะเอาลูกสาวใช่ไหมคะ
ครับ
ลูกชายลูกชาย น้องเสือใช่น้องเสือมาหาคุณแม่หน่อยไหมลูกขึ้นมาหน่อย มาโชว์หน่อยแล้วมาโชว์หน่อยแล้ว ไหนขึ้นมาแล้วน้องนายขึ้นมาบนเวทีหาคุณพ่อหน่อยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไปไปไป
เดี๋ยว มาขึ้นมาหน่อยลูกแล้วก็น้องช่อแก้วมาขึ้นหาคุณแม่หน่อยมาเจอกันเลยนะคะนี่ไงนี่คือน้องเสือนี่เก่งมากบอกเป็นอาจารย์ด้วยใช่ไหมคะโอ้โหเก่งอ่ะก็ต้องถามคุณแม่ว่าเลี้ยงน้องเสือเป็นอาจารย์ตอนนี้เรียนสอนที่ไหนคะคุณแม่
แล้วก็เชิญเลยครับ
สอนอยู่ที่ราชวินิตประถมบางแคค่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็สอนอยู่ที่เสาร์อาทิตย์บางทีว่างๆก็มาสอนที่สมาคมอะค่ะ
สอน ของสมาคมสอนให้กับน้องๆเลย
สอนที่ ใช่ค่ะมาเป็นจิตอาสาค่ะ
ค่ะค่ะ
จบตั้งแต่จบมาเป็นจิตอาสาตลอด
เก่งมากๆเลยนะคะนี่สอนเต้นสอนที่โรงเรียนประถมด้วยนะคะค่ะน้องนายล่ะคะน้องนายตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างคะคุณพ่อ
ตอนนี้ก็น้องนายเรียนที่ไหนอยู่
เอาเยี่ยมมายาจริงที่ปีหนึ่ง
ที่
มหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตปีหนึ่งครับ
เกษมบัณฑิตปีหนึ่งแล้วเก่งมากต้องถามพี่เสือด้วยพี่เสือจบที่ไหนครับผม
จบที่มหาลัยกรุงเทพธนบุรีครับคณะดุริยางคศาสตร์ครับ
กรุงเทพโอ้ยเก่งมากเลยกรุงเทพธนบุรีคณะวิทยาศาสตร์
ดุริยางคศาสตร์
ดุริยางคศาสตร์ที่เป็นดนตรีเนี่ยเพราะว่าพี่เสือเนี่ยเล่นระนาดนี่คือหนึ่งในความสามารถพี่นายก็เล่นดนตรีด้วยนะคะเล่นอะไรบ้างคะพี่นาย
เป็นเรียนบางอย่างก่อนครับ
ค่ะเป็นมายากลนะเป็นนักมายากลเดี๋ยวดูพี่นายแสดงได้ส่วนน้องช่อแก้วของเราเนี่ยขิมเลยน้องช่อแก้วตอนนี้อยู่ชั้นอะไรละลูก
ที่โรงเรียนเกษตรวิทยาค่ะ
ค่ะชั้นอะไรคะ
เรียนม.2ค่ะ
อ๋อม.2 แล้วม.2 แล้วนะคะน้องช่อแก้วเล่น ขิมเก่งมากเห็นบอกมี70-80 เพลงแล้วใช่ไหมตอนนี้
84 เพลงค่ะ
84 เพลงแล้วโห ต้องถามว่าเล่นยังไงเล่นขิมนี่ยากไหมคะลูก
จินเดเองค่ะ
นิดเดียวเอง
คืออย่างพื้นฐานของดาวน์ซินโดรมเนี่ยเขาจะความจำดีแล้วเราฝึกเขาตั้งแต่4
ค่ะ อ๋อ
ขวบกว่า
ค่ะ
จนตอนนี้15 ขวบแล้วค่ะเขาก็เหมือนกับคือเราสอนเขาตั้งแต่เล็กๆเขาก็จะจำอ่ะคือ
อ๋อ
memory เขาดีมากดาวน์ซินโดรมคือธรรมชาติเลยคือความจำดีมากใช่คือยิ่งเรียนยิ่งจำยิ่งเรียนยิ่งจำก็เลยได้84
ความจำดี ค่ะ
เพลงตอนนี้ก็ยังเรียนอยู่ทุกวันนี้
โห สู่ฮกได้เลย84เพลงนะคะแล้วพี่นายแล้วลูกฝึกสนุกไหมลูกมายากล
จะหน่วยครับ
เต้นด้วยใช่ไหม
เต็มด้วยครับ
ชอบอันไหนมากกว่ากันระหว่างมายากลกับเต้น
ไม่ได้สอบทุกอย่างครับ
ชอบทุกอย่างเลยแล้วฝึกมายากลยากไหมลูกพี่นาย
ไม่อยากครับอาจารย์คิด
ไม่ยาก เล่น
สอน
สอนเลยแล้วเนี่ยยังฝึกอยู่ไหมลูก
ครับ
ยังฝึกอยู่นะคะค่ะ
เป็น ด้วยครับ
ค่ะพี่เสือเองนี่เป็นอาจารย์ด้วยสอนด้วยแล้วก็เรียนมาด้วยเนี่ยยากไหมครับลูก
ก็ยากบางยากครับบางครั้งครับ
ยาก ระนาดนี่สุดยอดเลยนะคะคุณแม่ค่ะต้องถามว่าคุณพ่อคุณแม่เองเนี่ยกว่าจะพาลูกออกมาสู่เรียกว่าในสังคมและเป็นที่ยอมรับได้นี่มีเจอแรงกดดันแล้วเรามีเขาเรียกว่ากำลังใจยังไงบ้างคะที่จะแบบพุชหรือว่าเราต้องผลักลูกแล้วก็ไม่ต้องสนใจสิ่งที่มันอยู่รอบข้างเราคุณพ่อคุณแม่ใช้สติอะไรยังไงบ้างบอกเราได้เลยค่ะ
อย่างของแม่นี่ คือทำวันนี้ทำทุกอย่างให้ดีที่สุดเท่าที่เรามีแรงค่ะเราไม่ได้มองว่าอนาคตจะเป็นยังไงไม่ได้มองถึงวันพรุ่งนี้เลยอย่างช่อแก้วเนี่ยคือเช้ามาทำกลางวันเย็นก่อนนอนทำทุกอย่างคือเราไม่ได้มองว่าลูกจะเป็นอะไรหรือจะเก่งอะไรแต่ว่าเราพยายามให้เขาทำได้ในสิ่งที่คนอื่นเขาทำได้
ค่ะ อืม
คือเขาก็เหมือนกับปั้นเขาค่ะคือเด็กเนี่ยเราก็ปั้นเขาอย่างที่เราอยากให้เขาเป็น
ค่ะ ค่ะ
ทุกวันนี้ก็เลย แม่ก็หายเหนื่อยขึ้นแล้วก็มีแรงที่จะทำให้เขาต่อไปอะค่ะก็คือทำทุกวันคือไม่ได้มองอะไรไกลๆเลยคือมองแค่วันนี้พรุ่งนี้เท่านั้นเองค่ะ
ค่ะ ค่ะ ไปออกรายการหลายรายการแล้วเนาะมีอะไรบ้างจำได้ไหมคะ
รายการซูเปอร์เทนค่ะ
ซูเปอร์เทนค่ะ
รายการโอเจโอเจงค่ะ
อ๋อค่ะ
งานสุดท้าย Over the Limit
อ๋อ Over the Limit โอ้สามรายการเนี่ยพี่ไม่เคยออกสามรายการนี่เลยน้องช่อแก้วเก่งมากๆเลยนะคะแล้วพี่นายแล้วลูกไปโชว์ที่ไหนมาบ้างครับ
ครับพี่ก็
ตัวครับ
ออกรายการแจ๋วนะครับ
อ๋อค่ะ
แล้วก็อีกหลายรายการนะครับ
รายการแจ๋ว ค่ะ
แต่สำคัญที่สุดก็คือเราอยากที่จะให้เขาเห็นว่าคือตรงเนี้ยของดาวน์ซินโดรมหรือกลุ่มสติปัญญาเนี่ยมันมีอยู่ข้อหนึ่งว่าไม่สามารถออกสังคมได้
อืม
ผมก็คิดเอ๊ะทำยังไงถึงจะให้คำคือมันเป็นนิยามของคำพิการของสติปัญญาเนี่ย
ค่ะ
เราก็คิดว่าเอ๊ะเราเอาลูกออกสังคมนี่แหละมันก็จะหายจากความพิการใช่ไหมครับซึ่งเราถูกแบบนั้นเนี่ยนะครับโดยเฉพาะบูลลี่เนี่ยผมว่าเป็นอีกอันหนึ่งที่พวกเรากลัวมากที่สุด
อืม ค่ะ
นะครับอย่างตอนเล็กๆเนี่ยน้องนายสมัยก่อนตอนที่คลอดมาใหม่ๆแล้วผมพาไปเดินเนี้ยบางคนก็จะแบบร้องสายันมาแล้วขนาดคำว่าสายันแล้วเนี่ยเราก็เข้าใจ
ค่ะ เข้าใจ
เพราะว่านะครับเมื่อก่อนคุณสายันดอกสะเดาซึ่ง
เมื่อก่อนคุณน้องสายัน เป็นตัวแทน
เป็นตัวแทนของกลุ่มพวกเรา
ค่ะ
นะครับเราก็รู้สึกว่า แบบไม่กล้านะโดยเฉพาะคุณแม่เนี่ยจะเป็นโรคซึมเศร้าได้เลยนะครับว่า
อืม ค่ะ
ไม่สามารถที่จะพาลูกออกข้างนอกได้แต่เมื่อเราได้โชว์ความสามารถของเขาออกมาเรื่อยๆเนี่ยเรารู้สึกว่าจากเดิมที่เราเคยทุกข์หนักในชีวิตเนี่ยเดี๋ยวนี้เราเริ่มเหมือนว่ากลุ่มพวกเราได้มีความสุขมากที่สุดเหมือนกัน
อืม
นะครับมันก็เป็นผลตอบแทนจากการที่พวกเราทุ่มเท แล้วก็ช่วยกันเสริมพลังซึ่งกันและกันนะครับซึ่งการที่เรามารวมกลุ่มแบบนี้เนี่ยก็ทำให้กลุ่มต่างๆในต่างจังหวัดเนี่ยเขาเห็นผลงานของพวกเราเนี่ยตอนนี้ก็เริ่มมีมากขึ้นนะครับที่ว่าในจังหวัดขอนแก่นเดี๋ยวนี้ก็มีเต้นไมเคิลแจ็คสันอย่างเงี้ยครับ
อ๋อค่ะค่ะ
ทางภาคเหนือตอนนี้ก็เล่นเป็นละครเลย
อืม
นะครับทางเชียงใหม่อย่างเงี้ยก็มีหลายกลุ่มนะครับซึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ผมคิดว่าตอนนี้เนี่ยเราก็จะจัดงานใหญ่ครั้งหนึ่งนะครับซึ่งจะรวมเลยทั้งทั่วประเทศ
ดีค่ะ
นะครับอาจจะมาใช้สถานที่ที่มาบุญครอง
ได้เลยค่ะได้เลยค่ะคุณพ่อได้เลยค่ะค่ะแล้วคุณแม่โสภาล่ะคะกว่าจะน้องจบปริญญาตรีแล้วด้วยนะคะเก่งมากๆแล้วก็เป็นคุณครูสอนเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะน้องได้ฝ่าฟันอุปสรรคคุณแม่ฝ่าฟันอุปสรรคยังไงบ้าง
ครับ ครับ
จริงๆแล้วเหมือนแม่อุ้มเลยค่ะทำวันนี้ให้ดีที่สุด
ค่ะ
ไม่ได้คาดหวังอะไรเลยแต่ผลที่ตามมาเนี่ยมันมาเองเพราะว่าเขาขอทุกอย่าง
อืม
ขอเรียนนู่นขอเรียนนี่แม่ให้ลองทุกอย่างค่ะเขาชอบอะไรก็แม่ก็ให้ไปหมดแต่ที่เขาชอบจริงๆก็คือเต้น
อืม อืม ค่ะ
เต้นแล้วก็เปียโนระนาด
อ๋อ
แล้วก็การกีฬาเขาเป็นนักกีฬาทีมชาตินะคะ
อืม อืม ค่ะ
ค่ะ
นักกีฬาทีมชาติด้วย
ใช่ค่ะ
ของอะไรคะคุณแม่
ของโบลิ่งค่ะของสติปัญญาเนี่ยค่ะ
อ๋อของโบลิ่งเล่นโบลิ่ง
ค่ะ ค่ะ
โอ้โหเก่งจริง
แล้วอย่างเสือเนี่ยค่ะแม่ฝึก ลูกแต่ละคนแต่ละบ้านคงไม่เหมือนกันนะนะคะ
ๆค่ะ
แม่เป็นลูกทหารแม่ต้องฝึกระเบียบวินัยอะค่ะ
โอ้โหเข้มแข็ง
ระเบียบวินัยแล้วก็ฝึกอย่างต่อเนื่องอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ วันไหนไม่ได้ฝึกค่ะไม่ได้นะคะต้องฝึกอะค่ะ
ต้องฝึกเป็นประจำ
เดี๋ยวนี้ก็ยังฝึกอยู่เลยนะคะ
โอ้โห
แม่ก็ฝึก แม้แต่การพูดนะคะ
ค่ะ
แม่ก็ยังฝึกเขาอยู่ไม่ใช่ว่าไม่ฝึกนะคะ
อืม ค่ะค่ะ
งั้น พูดจะไม่ชัดเคยพูดชัดแล้วพูดไม่ชัดอะแม่ไม่ได้แม่ก็ต้องลงมือทันทีค่ะแม่
แม่ต้องพูดให้ชัด
เคยไปเรียนฝึกพูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มาสอนลูกเองอะค่ะ
ค่ะ อ๋อต้องมีหลักสูตรที่จะต้องสอนน้องด้วยค่ะค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ ค่ะแม่เคยไปเรียนก็มาฝึกลูกตัวเองค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็โอ้โหจะบอกว่าทั้งคุณพ่อคุณแม่เนี่ยกว่าจะมาถึงวันนี้ได้แล้วลูกได้มีความสามารถขนาดนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายๆทั้งครอบครัวต้องให้กำลังใจคุณแม่คุณพ่อเองก็ต้องสร้างกำลังใจตัวเองก่อนถ้าไม่สร้างแล้วเกิดท้อแท้ขึ้นมาทุกอย่างมันก็จะไม่เป็นไปตามที่เราอยากจะให้เป็นหรือสังคมยอมรับจริงๆจะบอกว่าทุกวันนี้เนี่ยนะคะสังคมอย่างที่คุณพ่อบอกอะความบูลลี่มันก็จะมีอยู่เหมือนกันยิ่งออนไลน์โซเชียลนี่มันเยอะมากแต่คนที่คอยกำกับหรือคอยที่จะว่าพวกบูลลี่เหล่านี้ก็มีเยอะนะคะคือเราก็ต้องช่วยกันในสังคมนะคะอยากให้คุณพ่อคุณแม่ได้พูดกับทุกคนที่อาจจะมีครอบครัวมีลูกแบบนี้แต่ว่าไม่กล้าที่จะ นำออกสังคมว่าเราจะผลักดันตัวเองยังไงที่จะบอกว่าทุกวันนี้เรามีสมาคมเข้ามาอยู่กับสมาคมไหมมาช่วยกันไหมมาทำกิจกรรมร่วมกันไหมหรือว่าทำยังไงดีที่จะให้แบบทุกคนเปิดเผยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะให้กำลังใจลูกตัวเองแล้วก็สร้างลูกตัวเองขึ้นมาให้เป็นบุคคลปกติในสังคมที่ยอมรับกันได้ค่ะเรียนเชิญ
แล้วก็ผมอยากให้ทุกคนได้ทราบนะครับว่าปัจจุบันเนี่ยอย่างตอนนี้ผมจะจดบัตรคนพิการเนี่ย
ค่ะ
ก็แบบลังเลมากที่จะจดดีไม่จดดีนะครับแต่ตอนนี้อยากเรียกร้องให้ทุกคนเนี่ยนะครับถ้าลูกที่มีภาวะแบบนี้แล้วเนี่ยให้มาจดบัตรคนพิการนะครับอย่ากลัวอย่าอายนะครับเพราะว่าเท่ากับเราตัดโอกาสให้กับลูกของเราไปเลยนะครับเพราะว่าสิทธิต่างๆนะครับที่เรามีบัตรคนพิการเนี่ยขึ้นรถไฟฟ้าฟรีนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ไปเรียนหนังสือก็ฟรีนะครับ
ค่ะ เข้าโรงเรียนปกติได้
มี เข้าโรงเรียนปกติได้นะครับพวกเราก็พยายามที่จะรณรงค์
ค่ะใช่ไม่ เรียนกับน้องๆปกติเลยค่ะ
ใช่ครับ มีทางเลือกให้เราทั้งโรงเรียนทั่วไปแล้วก็โรงเรียนร่วมนะครับ
ค่ะ
มีให้หลากหลายหรือแม้แต่การจ้างงานคนพิการเหล่านี้ครับเราก็สามารถอย่างบริษัท
ค่ะ
ทั่วๆไปอย่าง MBK อย่างเงี้ยนะครับถ้ามีพนักงาน100คนต้องจ้างคนพิการ1คนอย่างเงี้ยก็เป็นกฎหมาย
ค่ะ ก็สามารถไปทำงานได้
ใช่ก็สามารถที่จะเข้ามาทำงานในสถานประกอบการได้
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งมีสิทธิ์เยอะมากนะครับผมอยาก ให้ท่านเปลี่ยนแนวคิดใหม่นะครับเพราะว่าจริงๆตอนนี้คนพิการจดบัตรเนี่ยประมาณ
ค่ะ
2,50,000 คน
อืม
แต่จริงๆผมเชื่อว่ามีเท่าตัวนะครับ
มากกว่านี้
ที่เป็นคนพิการแต่ว่าไม่กล้าออกสู่สังคมนะครับยังอับอายนะครับโดยเฉพาะคนที่เป็นพ่อแม่ผู้ดูแลเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญที่สุดนะครับถ้าเรา
ค่ะ
ตอนนี้ที่เราไปเจอนะครับไม่ว่าจะเป็นหลายจังหวัดเนี่ยเพราะตอนนี้ที่สมาคมเนี่ย ช่วงโควิดเนี่ยเราก็ให้เงินไปนะครับครั้งแรกก็ให้ไป1,000,000นะครับครั้งนี้ให้ไป500,000ไปทั่วประเทศเลยแล้วก็เขาก็จะเข้าไปแจกจ่ายปรากฏว่า คุณน้อยครับเจอเด็กบางคนถูกล่ามโซ่
อย่างนั้นเลย
ถูกผูกเชือกอยู่กับเตียง
โอ้ ย
คิดว่าเด็กเหล่านี้ดื้อซนก็เลยไม่ฝึกนะครับจริงๆแล้วเด็กเหล่านี้เนี่ยที่เขามีพลังเนี่ยถ้าเราเอาพลังของเขาเนี่ย
มาใช้ทางที่ถูก
มาแปลในทางที่ถูกเนี่ยจริงๆเขาเก่งมาก
อืม อืมค่ะ
นะครับอย่างที่เราทำเป็นตัวอย่างให้เห็น
ค่ะ ค่ะก็นะคือคุณพ่อแม่ต้องเปลี่ยนทัศนคติแล้วก็เรียกว่าต้องกล้าที่จะนำลูกออกมาสู่สังคมก่อนนะคะค่ะคุณแม่ล่ะคะ
อย่างแม่นี่แม่จะ วิ่งชนทุกโอกาสที่เปิดให้ลูกเราคือ
ค่ะ
ถึงแม้จะเป็นในที่ที่ปกติหรือที่ที่พิเศษเนี่ยแม่ก็จะพาลูกไปเรียนรู้ทุกอย่างคือ
อืม อืม
ชอบไม่ชอบก็เรารู้จักพื้นฐานลูกเราดีเลยเราจะรอให้เขาทำทุกสิ่งทุกอย่างที่คนปกติทำได้คือเราไม่ต้องไปแคร์สายตาใครอะค่ะเพราะว่าลูกเราก็ไม่ได้เป็นอะไรก็เป็นเด็กปกติคนหนึ่งอะไรเงี้ยเราก็จะทำไปในที่สังคมทุกอย่างที่เขา
ค่ะ ค่ะ
ให้เราร่วมเราก็จะพาลูกฟันไปอะค่ะให้โอกาสลูกให้โอกาสตัวเองด้วยให้ในการที่เขาได้มีอะไรพัฒนาขึ้นมาค่ะค่ะก็วิ่งชนไปเลยค่ะไม่ต้อง
ค่ะ ค่ะ วิ่งสู้ฟัดเลยนะคุณแม่วิ่งสู้ฟัดเลยค่ะค่ะพี่โสภาล่ะคะ
ไปแคร์สายตาใครใช่ใช่ค่ะใช่
ของแม่นี่ก็ขอฝากนะคะว่า ลูกๆสติปัญญาดาวน์ซินโดรมเราเนี่ยค่ะจริงๆแล้วทั่วประเทศมี 80,000 กว่าคนนะคะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็อย่าเก็บเขาไว้ค่ะ ก็เอาออกมาสู่สังคมนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ สังคมยอมรับเยอะค่ะเด็กสมัยใหม่นี้ยิ่งสมัยใหม่นี้
ค่ะ
การพัฒนาเขาอ่ะดีกว่าเมื่อก่อนเยอะเลยค่ะขอความกรุณาออกมาเถอะค่ะออกมาแล้วก็มาสู่โลกอีกโลกหนึ่งอ่ะถ้าลูกออกมาเนี่ยลูกจะได้เห็นอะไรเยอะแยะค่ะไม่ได้หมกมุ่นอยู่ที่บ้านแล้วถ้าเด็กอยู่ที่บ้านนะคะ ก็เหมือนกับว่าเขาก็เห็นสิ่งแคบๆอยู่ที่บ้านนะคะถ้าต้องเชิญเอาออกมานะคะแล้วก็ถ้าฝึกไม่ได้ก็มีสถาบันหลายๆที่ที่เขาฝึกอะค่ะคุณแม่ก็เสียเวลาไปฝึก วันละ2 ชั่วโมงหรือ3 ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ได้ฝึกเสร็จแล้วแล้วก็ นำไปปฏิบัติด้วยนะคะแล้วลูกจะดีขึ้นเองค่ะ
ค่ะค่ะ
ดีขึ้นเรื่อยๆ นะคะอย่าคาดหวังอะไรมากนะคะทำวันนี้ให้ดีที่สุดค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวก็ลูกก็ดีขึ้นแม่คิดอย่างนั้นนะคะค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ อ๋อค่ะ
ครับ
ค่ะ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  เดี๋ยวนั่งก่อนนะคะนั่งก่อนนะคะค่ะค่ะเอาละค่ะงั้นก็อยากจะบอกว่าอยากให้ติดต่อยังไงให้คุณสุชาติถ้าเกิดว่ามีคุณพ่อคุณแม่ที่อยากจะติดต่อแล้วนำลูกเข้ามาร่วมกิจกรรมของสมาคมคุณสุชาติบอกได้เลย
ก็คิดว่าอยากเชิญชวนนะครับให้มาติดต่อที่สมาคมผู้ปกครองคนพิการทางสติปัญญาแห่งประเทศไทยนะครับอยู่ที่รามอินทราซอย8นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เรามีกิจกรรมที่หลากหลายเมื่อวานเราก็สอนทำอาหารนะครับ
อืม
สอนฟรีด้วยนะครับแล้วก็เลี้ยงอาหารด้วยตอนนี้ถ้าเกิดว่าใครมีลูกนะครับที่อยากจะไปเรียนนะครับเพราะตอนนี้เราร่วมกับศูนย์การศึกษาพิเศษนะครับมาตั้งสาขาที่สมาคมเลย
อืม อ๋อค่ะ
เราจะรับอีกประมาณสัก50คนนะครับเรียนฟรีกินข้าวฟรีด้วยนะครับ
ค่ะ
ตั้งแต่แรกเกิดจนถึงอายุ20ปีนะครับถ้าใครเกิน18ปีแล้วเนี่ยเราก็จะหางานให้ด้วยนะครับ
อ๋อค่ะค่ะ
และปีนี้ฝากอีกเรื่องหนึ่งคือเราจะรณรงค์เกี่ยวกับเรื่อง We are human นะครับก็คือเราก็คนนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยกระแสในการเรื่องบูลลี่คนพิการเนี่ยสูงมาก
ค่ะ อืม ค่ะ
ปีนี้เลยเราจะรณรงค์หัวข้อนี้
ค่ะ
We are human ครับเราก็คนเหมือนกัน
ค่ะ We are human เราก็คนมาช่วยกันติดแฮชแท็กคำนี้เนาะ We are human เราก็คนเพื่อจะช่วยกันต่อต้านการบูลลี่ของคนในสังคมนะคะต้องบอกว่า3ท่านนี้เป็นคุณพ่อคุณแม่หัวใจแกร่งจริงๆนะคะขอเสียงปรบมือให้กับคุณพานินีค่ะแม่อุ้มนะคะคุณสุชาติแล้วก็คุณโสภาด้วยค่ะแล้วก็น้องๆนะคะเก่งมากเลยน้องช่อแก้วน้องนายแล้วก็น้องเสือนะคะขออนุญาตถ่ายรูปร่วมกันนิดนึงค่ะ เก่งมากเดี๋ยวยังไม่หมดนะคะเดี๋ยวการแสดงของน้องจะมีอีกเพราะฉะนั้นใครอยากให้กำลังใจมานั่งดูได้เลยนะคะมานั่งดูแล้วก็เรามีบริจาคเลือดแล้วก็บริจาคอวัยวะของสภากาชาดไทยมางานนี้เรียกว่าถ้ามานั่งดูแล้วหรือว่ามาให้เลือดหรือมาบริจาควัดก็คือการให้ของคุณในวันนี้ยิ่งใหญ่มากๆเลยนะคะขออนุญาตถ่ายรูปนิดนึงค่ะ
มองกล้องนี้นะครับกล้องนี้นะครับหนึ่งสอง หนึ่งสอง เรียบร้อยครับขอบคุณครับ
ค่ะ คุณพ่อคุณแม่พ่อคุณแม่หัวใจแกร่งนะคะคุณแม่อุ้มนะคะคุณสุชาติและคุณโสภาจากทางสมาคมผู้ปกครองผู้พิการทางสติปัญญาแห่งประเทศไทยขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะค่ะการเสวนาของเราก็หมดลงแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมีมอบของ
มีของที่ระลึกด้วยค่ะ
ขออนุญาตมอบของที่ระลึกด้วยค่ะขออภัยค่ะมอบของที่ระลึกด้วยค่ะ
เด็กๆลงมาพักผ่อนได้เลยค่ะ เด็กๆลงมาพักผ่อนได้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเรียนเชิญคุณพานินีคุณสุชาติและคุณโสภารับมอบของที่ระลึกนะคะ จากคุณสัตกมลวรกุลนะคะ ตัวแทนผู้บริหารจาก MBK Center ค่ะ
ก็ไหนครับ
สวยงามมากๆนะคะ
ชมพู่
เป็นการขอบพระคุณกันที่วันนี้นะคะให้เกียรติมาร่วมเสวนานะคะในหัวข้อการเลี้ยงดูการดูแลเด็กพิเศษค่ะ
หนึ่งสอง หนึ่งสอง
แล้วก็พวกเราก็ได้ความรู้มากๆเลยทีเดียวนะคะสำหรับการพูดคุยในวันนี้ค่ะ และเดี๋ยวอีกสักครู่เราจะมีการแสดงโชว์กันต่อเลยนะคะ ถือได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่สนุกสนานและก็เพลิดเพลินนะคะ รวมถึงเราหลายๆคนรอติดตามมากๆนะคะ เรียนเชิญคุณสุชาติค่ะ น้องนายเชิญค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวอีกสักครู่เราจะมีการแสดงโชว์กันต่อเลยนะคะสำหรับนักแสดงสาวดอยคอยปี้
นี่นะครับหนึ่งสองน้องนายลูกหนึ่งสอง
standby ด้านข้างได้เลยนะคะ โอเคเรียบร้อยค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับคุณสัตกมลวรกุลด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณพี่น้อยของเรานะคะ ให้เกียรติเป็น พิธีกรของเราอ้าวมาทีนี้การแสดงต่อไปของเราสาวดอยคอยพี่เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาขออนุญาตไป blocking ก่อนนะคะ เราอย่าเพิ่งปล่อยเพลงนะ เราจะให้น้องๆเขาทำการ blocking กันก่อนเลยนะคะสำหรับการแสดงชุดถัดมาของเรานั่นเอง วันนี้เขามีการแสดงแบบจัดหนักจัดเต็มมากๆเลยค่ะทุกท่านค่ะเด็กๆเตรียมตัวแล้วก็ตั้งใจมากๆนะคะสำหรับการแสดงโชว์ของเรานี่คือพลังแห่งดนตรีพลังแห่งการให้สาว
ไม่มีมือแล้ว ไม่มีมือถือแล้ว สามเครื่องแล้ว